พากย์ไทยเธออดทนมาสามปีสุดท้ายกลายเป็นราชินีตัวจริงฟื้นฟูสถานการณ์พลิกผันสามีข้าคือฮ่องเต้ ลมหนาวพัดผ่านระเบียงวัง ผ้าม่านแพรสีทองสั่นไหวเบาๆเสียงระฆังยามค่ำก้องกังวานในความเงียบ กลิ่นกำยานหอมแต่แฝงด้วยความกดดัน นางยืนอยู่ท่ามกลางโถงราชสำนัก แสงตะเกียงส่องเงายาวทอดบนพื้นหินเย็น ทุกก้าวที่เดินไปเสียงรองเท้ากระทบหินดังก้อง หัวใจเต้นแรงราวจะทะลุออกมา สายตาของขุนนางนับสิบจับจ้องมาที่นาง บางคู่เต็มไปด้วยความสงสัย บางคู่ซ่อนรอยยิ้มเยาะเย้ย และบางคู่มีเพียงความเย็นชา เสียงฝีเท้าหนักแน่นดังมาจากทางเดินด้านหลัง ทุกคนหันไปมอง ประตูไม้สลักลายเปิดออกช้าๆร่างสูงในชุดมังกรสีดำก้าวออกมา แววตาของพระองค์เย็นเยียบ แต่เมื่อหยุดตรงหน้านาง พระพักตร์กลับเผยรอยยิ้มบางๆราวกับซ่อนความลับที่ไม่มีใครคาดถึง นางสูดลมหายใจลึก กลิ่นกำยานเข้มข้นขึ้นราวจะล้อมรอบหัวใจ เงามืดจากเสาหินข้างโถงค่อยๆขยาย และบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น คุณต้องการให้ฉันเขียนต่อจากตรงนี้เลยไหมเพื่อให้ถึงจุดช็อกอย่างเต็มที่ เสียงลมหายใจแผ่วเบาดังขึ้นจากเงามืด เหมือนมีใครซ่อนตัวอยู่ด้านหลังเสาหิน นางหันขวับไปทันที แสงตะเกียงสะท้อนประกายในดวงตาคมกริบของใครบางคน ร่างในชุดคลุมสีแดงก้าวออกมาอย่างเงียบงัน ดวงตานั้นจ้องตรงมาที่นาง ราวกับจะเจาะทะลุความลับทั้งหมด ความเย็นจากสายตานั้นทำให้นางขนลุกวาบ เสียงกระซิบดังแผ่วๆใกล้หู เป็นถ้อยคำที่ไม่มีใครควรได้ยิน เจ้ารู้หรือไม่ว่าเหตุผลที่เจ้าถูกเรียกมาคืนนี้ ไม่ใช่เพราะความโปรดปรานของฮ่องเต้ หัวใจนางเต้นถี่ เลือดในกายเหมือนหยุดไหลชั่วขณะ ขุนนางรอบโถงมองนางด้วยแววตาหนักอึ้ง และรอยยิ้มของฮ่องเต้ค่อยๆเปลี่ยนเป็นเยือกเย็น เสียงฝีเท้าเพิ่มขึ้นจากทุกทิศทาง เงามากมายเริ่มเคลื่อนเข้ามาล้อมรอบ แสงตะเกียงพลันสั่นไหวราวกับลมแรงพัดผ่าน ในวินาทีนั้น นางรู้ว่าทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงเกราะกระทบกันดังกังวาน ทหารในชุดเกราะดำก้าวออกจากเงามืด ดวงตาทุกคู่จับจ้องนางเพียงคนเดียว บรรยากาศในโถงเหมือนถูกบดขยี้ด้วยแรงกดดัน ฮ่องเต้พระหัตถ์ขึ้นช้าๆเสียงทุกอย่างพลันเงียบลง แม้แต่ลมหายใจก็เหมือนหยุดนิ่ง แววตาพระองค์จ้องลึกเข้ามาในดวงตาของนาง ความลับที่เจ้าปกปิดมาตลอดสามปี พระสุระเสียงต่ำก้องกังวานในความเงียบ ถึงเวลาที่ทุกคนต้องรับรู้แล้ว นางรู้สึกถึงแรงสั่นในขา ฝ่ามือเย็นเฉียบและชื้นเหงื่อ ความทรงจำในอดีตผุดขึ้นราวคลื่นกระแทก ทุกภาพคือความเจ็บปวดและการทรยศ ประตูด้านข้างเปิดออก ร่างหนึ่งถูกลากเข้ามา ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดและฝุ่นดิน และนางจำได้ทันทีว่าคือผู้เดียวที่รู้ความจริงทั้งหมด เสียงครวญครางแผ่วเบาเล็ดลอดออกมา แววตานั้นยังคงจับจ้องนางอย่างเจ็บปวด ฮ่องเต้พระเนตรไปยังร่างนั้น ก่อนจะหันกลับมามองนางอีกครั้ง เจ้าคือกุญแจสำคัญของเรื่องนี้ เสียงนั้นหนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจ แต่เจ้าจะเลือกเดินเส้นทางใดในคืนนี้ บรรยากาศรอบโถงกลับมาคุกรุ่นด้วยความตึงเครียด ทุกสายตาจับจ้องที่นาง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอคำตอบจากนางคนเดียว ลมหายใจนางเริ่มหนักขึ้น แต่ในความเงียบงันนั้น นางรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่เริ่มลุกโชนขึ้นในใจ ในที่สุดนางก็ยืนตรงขึ้น สายตาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมที่รออยู่เบื้องหน้า ข้าจะไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา นางกล่าวเสียงหนักแน่น สามปีที่ผ่านมาข้าทนทุกทนทุกอย่างเพื่อวันนี้ ฮ่องเต้ก้าวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของพระองค์อุ่นร้อนและเต็มไปด้วยพลัง ราชินีแห่งใจข้าความอดทนของเจ้าไม่เคยไร้ค่า เสียงฝีเท้าของทหารเงียบลง ความตึงเครียดค่อยคลายลงบ้าง แสงตะเกียงสาดส่องลงบนใบหน้าของนาง เปล่งประกายเจิดจ้าดั่งดวงดาวในคืนมืด คืนนี้ ฮ่องเต้เอ่ยเสียงต่ำ ทุกอย่างจะเริ่มต้นใหม่ นางรู้สึกถึงความหวังที่แทรกซึมเข้ามาในใจ ในที่สุดชะตากรรมของนางกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล สายตาของขุนนางเริ่มเปลี่ยนไป จากความสงสัยกลายเป็นความเคารพ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นในโถงใหญ่ ว่าราชินีผู้ถูกมองข้ามกำลังจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ ฮ่องเต้ก้าวถอยหลัง ปล่อยให้นางยืนเด่นกลางแสงตะเกียง ลมหายใจหนักแน่นเต็มไปด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น เสียงหัวใจเต้นประสานกับเสียงก้องของชะตากรรม รอยยิ้มแห่งชัยชนะค่อยๆปรากฏบนใบหน้าของนาง แม้โลกภายนอกจะมืดมิดและเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ภายในใจกลับลุกโชติช่วงด้วยไฟแห่งความหวัง คืนวันนี้คือจุดเริ่มต้นของราชินีตัวจริง ผู้ที่จะฟื้นฟูอาณาจักรและพลิกผันชะตากรรม เสียงกระซิบที่เคยเยาะเย้ยจะกลายเป็นเสียงสรรเสริญ และนางจะไม่มีวันถูกลืมอีกต่อไป เสียงประตูวังเปิดกว้างอย่างกึกก้อง ผู้คนในราชสำนักทั้งหมดหยุดหายใจรอฟัง ฮ่องเต้พระหัตถ์ขึ้นเรียกความเงียบ ทุกสายตาจับจ้องไปที่นางราชินีผู้เพิ่งลุกขึ้นมา จากนี้ไปพระองค์ประกาศเสียงหนักแน่น อาณาจักรของเราจะเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคแห่งความยุติธรรมและความเข้มแข็ง นางยืนตรงดวงตาเปล่งประกายดุจเพชร รู้ว่าภารกิจที่รออยู่ข้างหน้ายากลำบากเพียงใด แต่ความอดทนและความกล้าหาญที่สั่งสมมา จะเป็นดั่งดาบและโล่คุ้มครองตนเองและแผ่นดินนี้ สายลมหนาวพัดผ่านอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้พัดพาความหวาดกลัว แต่เป็นลมแห่งความหวังที่โบกสะบัดในใจของทุกคน ราชินีผู้ถูกลืมกำลังกลับมาแล้ว พร้อมจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในอาณาจักรนี้ตลอดไป เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วโถงใหญ่ ผู้คนต่างลุกขึ้นยืนแสดงความเคารพ นางก้าวขึ้นบันไดทองคำอย่างมั่นใจ ทุกสายตายังคงจับจ้องอย่างไม่กระพริบ รอยยิ้มของฮ่องเต้เปล่งประกายอบอุ่น ข้าเชื่อในตัวเจ้า พระสุรเสียงก้องกังวานอย่างหนักแน่น นางหยิบคทาสีทองขึ้นมาในมือ รู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนอย่างเต็มเปี่ยม ข้าจะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิต คำมั่นสัญญาเปล่งออกจากใจอย่างบริสุทธิ์ แสงแรกของรุ่งอรุณเริ่มสาดส่องผ่านหน้าต่าง เปล่งประกายบนใบหน้าของราชินีผู้กล้าหาญ ฟ้าสางวันนี้เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ อาณาจักรแห่งนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นางพร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสู่อนาคต ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคใด ราชินีผู้อดทนจะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมด้วยมือของตนเอง เสียงคำรามของลมที่พัดผ่านยอดต้นไม้ในสวนวังดังขึ้นเบา หาหะ นางเดินออกจากโถงใหญ่ ก้าวเท้าบนทางหินเย็นเฉียบ แต่หัวใจกลับร้อนระอุด้วยความหวังใหม่ ทุกก้าวที่ย่างไป เป็นการเดินทางสู่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง นางรู้ดีว่าการเป็นราชินีไม่ใช่แค่ตำแหน่ง แต่คือความรับผิดชอบที่จะปกป้องประชาชนและแผ่นดิน เสียงนกร้องจ้แจ้จากระเบียง ราวกับเป็นสัญญาณแห่งการเริ่มต้นใหม่ เธอหยุดยืนมองท้องฟ้ายามเช้า รู้สึกถึงพลังที่ไหลเวียนผ่านร่างกาย ในที่สุด ราชินีผู้ถูกลืมก็ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และแผ่นดินนี้ จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไปเธอหันกลับมามองไปยังพระราชวัง กำแพงสูงที่ครั้งหนึ่งเคยกักขังความฝันของเธอ ตอนนี้กลับเป็นที่ซึ่งเธอจะสร้างอนาคตใหม่ ทุกเสียงกระซิบและแววตาที่เคยดูถูกถูกลบออกไป เสียงฝีเท้าของเหล่าข้าราชบริพารค่อยๆเดินเข้ามา พร้อมคำสัญญาที่จะยืนเคียงข้างเธอ ในใจนางเต็มไปด้วยความมั่นใจ ว่าความอดทนและความกล้าหาญของเธอจะนำพาอาณาจักรไปสู่ความรุ่งโรจน์ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีทองอร่าม แสงแดดสาดส่องทั่วทั้งแผ่นดิน เธอรู้ว่าการเดินทางยังไม่จบ แต่ครั้งนี้เธอจะไม่ยอมแพ้อีกต่อไป ราชินีผู้เคยถูกลืม ได้กลับมายืนอยู่ณจุดสูงสุดของอำนาจ และพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของทุกคนให้ดีกว่าเดิม เสียงระฆังวังดังขึ้นอีกครั้ง ประกาศการเริ่มต้นยุคใหม่อย่างเป็นทางการ นางยกมือขึ้นสูงเหนือหัว รับคำสรรเสริญและความหวังจากผู้คนเบื้องล่าง สายลมพัดผ่านผ้าคลุมสีแดงของนาง เปล่งประกายดั่งเปลวเพลิงที่ไม่มีวันดับมอด รอยยิ้มแห่งชัยชนะประดับบนใบหน้า แต่ลึกลงไปในดวงตายังซ่อนความมุ่งมั่นที่ไม่เคยจาง เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ความอดทนสามปีที่ผ่านมาได้สอนให้เธอเข้มแข็ง ราชินีผู้แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และไม่มีใครจะสามารถหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป เสียงฝูงชนดังขึ้นเป็นคลื่นใหญ่ คำสรรเสริญและเสียงปรบมือก้องกังวานทั่วทั้งลานพระราชวัง นางหันไปมองฮ่องเต้ ดวงตาของพระองค์เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความรัก เราจะเดินทางไปด้วยกัน ฮ่องเต้กล่าวเสียงเข้ม ราชินีของข้าจะปกป้องแผ่นดินนี้ให้มั่นคงยิ่งกว่าเดิม นางกุมมือพระองค์แน่น รู้สึกถึงพลังและความมั่นคงที่ไม่เคยมีมาก่อน ทุกสิ่งที่เธออดทนผ่านมา ตอนนี้เปลี่ยนเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต แสงแดดสาดส่องลงบนพระราชวัง สัญลักษณ์ของยุคใหม่ที่เริ่มต้นขึ้นด้วยความหวังและความกล้าหาญ ราชินีผู้อดทนและฮ่องเต้ผู้ทรงอำนาจ จะเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ด้วยกันตลอดไป เสียงระฆังยามเที่ยงวันดังขึ้นอย่างก้องกังวาน ทุกสายตาหันมาสู่ราชินีผู้ยืนสง่างามกลางแสงแดด ลมหายใจของประชาชนเต็มไปด้วยความหวัง ราวกับได้เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มืดมน นางก้าวเดินอย่างมั่นคงผ่านสวนดอกไม้ กลิ่นหอมของดอกบัวและจันเทศลอยอบอวล ทุกก้าวเท้าเหมือนบอกเล่าเรื่องราวของความอดทนและความกล้าหาญ ราชินีผู้ไม่เคยยอมแพ้ เสียงกระซิบจากผู้คนดังขึ้นอย่างอบอุ่น และนั่นคือคำที่นางจะจารึกไว้ในใจตลอดไป ใต้ท้องฟ้าสีครามสดใส ราชินีผู้ถูกลืมกลับมายืนอยู่บนบัลลังก์ พร้อมกับคำมั่นสัญญาที่จะปกป้องแผ่นดินนี้ตลอดไป สายลมพัดผ่านใบไม้เบา หาหะ เสียงนกร้องระงมอยู่ในสวนพระราชวัง นางยืนนิ่งมองไปยังขอบฟ้าไกล คิดถึงเส้นทางที่ผ่านมาทั้งหมด ความเหน็ดเหนื่อยและน้ำตาที่เคยหลั่งไหล ตอนนี้กลับกลายเป็นพลังแห่งความเข้มแข็ง นางรู้ดีว่าเส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่ครั้งนี้ไม่มีสิ่งใดจะทำให้เธอหย่อท้อ พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ท้องฟ้าสีทองค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีครามเข้ม นางยกมือขึ้นสู่ฟากฟ้า สัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้ความมืดครอบงำแผ่นดินนี้อีกต่อไป ราชินีผู้อดทน พร้อมจะเขียนตำนานบทใหม่ด้วยตัวเอง ด้วยหัวใจที่กล้าหาญและมั่นคง อาณาจักรแห่งนี้จะรุ่งเรืองตลอดกาล เสียงกระซิบของสายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่ เหมือนกำลังเล่าเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมา นางเดินกลับเข้าสู่พระราชวัง แต่ละก้าวเต็มไปด้วยความมั่นใจและเป้าหมายใหม่ บันไดทองคำสะท้อนแสงจันทร์ระยิบระยับ ประตูใหญ่เปิดออกต้อนรับราชินีผู้กลับมา ผู้คนที่เคยสงสัยและดูถูกเธอ ตอนนี้ยืนเคารพและพร้อมสนับสนุน ในใจนางรู้ดีว่า แม้จะมีอุปสรรคและศัตรูมากมาย แต่ด้วยความอดทนและความกล้าหาญ นางจะนำพาอาณาจักรสู่รุ่งอรุณใหม่ที่สดใส คืนนี้คือคืนที่ราชินีตัวจริงเริ่มต้นบทใหม่ บทแห่งความหวังอำนาจและการเปลี่ยนแปลง และไม่มีใครจะหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป เสียงฝีเท้าของราชินีดังสะท้อนในโถงใหญ่ ทุกก้าวเท้าคือการประกาศความเปลี่ยนแปลง ดวงตาของนางเต็มไปด้วยประกายแห่งความมุ่งมั่น ไม่มีความกลัวหรือความสงสัยหลงเหลืออยู่ ขุนนางและทหารทุกคนตั้งแถวเคารพอย่างเคร่งขรึม บรรยากาศเต็มไปด้วยความเคารพและความหวัง ฮ่องเต้ก้าวมายืนเคียงข้างนาง รอยยิ้มของพระองค์อบอุ่นและมั่นคง เราจะเดินหน้าด้วยกัน ฮ่องเต้กล่าวอย่างหนักแน่น ราชินีของข้าคือแรงขับเคลื่อนแห่งอนาคต นางยิ้มรับคำสัญญานั้น รู้ว่าชะตากรรมทั้งหลายที่ผ่านมาทำให้เธอแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยหัวใจและวิญญาณทั้งหมด คืนนี้ ราชินีผู้อดทนที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังเริ่มเขียนบทใหม่ของอาณาจักรด้วยมือของตนเอง เสียงประตูไม้ใหญ่ปิดลงเบา หาหะ ความเงียบสงัดเข้าปกคลุมทั้งวัง นางหันไปมองฮ่องเต้ด้วยสายตาอบอุ่น พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอนาคตที่รออยู่ข้างหน้า ดวงดาวระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืน เหมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคชะตาที่เปลี่ยนแปลง นางรู้ดีว่าการเดินทางนี้ยังไม่สิ้นสุด แต่ความอดทนและความกล้าหาญจะเป็นแรงขับเคลื่อน ราชินีผู้อดทนยืนหยัดอย่างมั่นคง พร้อมจะฟื้นฟูอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรือง เสียงลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ราวกับกล่าวต้อนรับบทใหม่ของชีวิตที่สดใส คืนนี้ เป็นคืนที่ราชินีตัวจริงเริ่มต้นชีวิตใหม่ และไม่มีอะไรจะหยุดยั้งเธอได้อีกต่อไป เธอเดินเข้าไปในห้องบัลลังก์ แสงเทียนสาดส่องทำให้เงารอบตัวนางเปล่งประกาย ทุกภาพความทรงจำสามปีที่ผ่านมาผุดขึ้นในใจ ความเจ็บปวดความหวังและความฝันที่ไม่เคยดับ เสียงก้องของอดีตยังคงดังอยู่ในหัวใจ แต่ตอนนี้นางพร้อมที่จะก้าวข้ามมันไป ด้วยพลังแห่งความอดทนที่กลายเป็นเกราะป้องกัน และเปลวไฟแห่งความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง นางนั่งลงบนบัลลังก์ทองคำอย่างสง่างาม สายตาจับจ้องไปยังประตูทางเข้าที่กำลังเปิดออก พร้อมรับมือกับชะตากรรมใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ราชินีผู้แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และแผ่นดินนี้จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เสียงฝีเท้าค่อยๆเดินเข้ามาในห้องบัลลังก์ ผู้คนในชุดขุนนางก้าวเข้ามาแสดงความเคารพ นางมองไปรอบตัวด้วยสายตาที่มั่นคง รู้ว่าทุกคนกำลังรอคำสั่งจากราชินี ตั้งแต่วันนี้ไป เสียงนางหนักแน่นและเต็มไปด้วยพลัง เราจะฟื้นฟูแผ่นดินนี้ให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เสียงปรบมือก้องกังวานทั่วทั้งห้อง ความหวังใหม่กำลังถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง นางรู้ดีว่าเส้นทางนี้ไม่ง่าย แต่ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ ราชินีผู้นี้จะทำให้ทุกคนจดจำชื่อของเธอตลอดไป เสียงคำมั่นสัญญาเต็มไปด้วยพลังสะท้อนก้องในห้องบัลลังก์ ดวงตาของผู้คนต่างเปล่งประกายด้วยความหวัง นางยกมือขึ้นสูงเหนือหัว เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่อาจหวนกลับ ทุกเสียงปรบมือและคำกล่าวสรรเสริญ เปลี่ยนเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ในใจนาง ข้าจะไม่ปล่อยให้อดีตเป็นแค่ความทรงจำที่เจ็บปวด นางกล่าวด้วยเสียงแน่วแน่ แต่จะใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้เปลวไฟแห่งความเข้มแข็ง และนำพาอาณาจักรของเราไปสู่ความรุ่งโรจน์ที่แท้จริง แสงเทียนในห้องบัลลังก์ส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความหวังใหม่ที่ไม่เคยดับมอด ราชินีผู้อดทนยืนหยัดอย่างมั่นคง พร้อมจะเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ด้วยมือของตนเองเสียงลมพัดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ ใบหน้าของราชินีเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ ทุกสายตาจับจ้องไปยังนาง พร้อมจะเดินตามเส้นทางที่นางจะนำพา ในใจนางเต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญที่เคยถูกทดสอบผ่านความยากลำบากมานานนับปี ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วสำหรับบทใหม่ บทที่นางจะเป็นผู้นำแห่งอนาคต เสียงฝีเท้าแห่งกาลเวลายังคงเดินหน้า แต่ครั้งนี้นางจะก้าวไปอย่างมั่นคง ราชินีผู้อดทนที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังจะสร้างตำนานที่ไม่มีวันลืมเลือน ท้องฟ้ายามค่ำคืนเต็มไปด้วยดวงดาวระยิบระยับ เหมือนกำลังส่งสัญญาณให้ราชินีผู้กล้าหาญเดินหน้าต่อไป นางก้าวออกจากห้องบัลลังก์อย่างสง่างาม ทุกสายตายังคงจับจ้องด้วยความเคารพและหวังใจ เสียงหัวใจของนางเต้นสอดคล้องกับเสียงก้องของอาณาจักร พร้อมรับมือกับทุกความท้าทายที่กำลังจะมาถึง ราชินีผู้อดทนได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความหวัง และแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในแผ่นดินนี้ คืนนี้เป็นคืนที่ชะตากรรมของอาณาจักรเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล และนางจะไม่หยุดเดินหน้าจนกว่าจะถึงวันที่ทุกคนได้พบกับความสงบสุขที่แท้จริง เสียงลมพัดผ่านผ้าม่านเบา หาหะ ความเงียบสงัดปกคลุมทั่วทั้งพระราชวัง นางยืนอยู่ริมระเบียงสูง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาว ทุกความเหน็ดเหนื่อยและความเจ็บปวด กลับกลายเป็นแรงผลักดันในหัวใจ นางรู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยาวไกลและเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่ครั้งนี้นางไม่กลัวอีกต่อไป เพราะนางคือราชินีผู้แท้จริง ผู้ซึ่งอดทนและกล้าหาญ และพร้อมจะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตทั้งชีวิต ใต้ท้องฟ้าที่ส่องแสงระยิบระยับนี้ บทใหม่ของอาณาจักรกำลังเริ่มต้นขึ้นแล้ว เสียงระฆังแห่งรุ่งสางดังขึ้นเบา หาหะ แสงแรกของวันใหม่ส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ นางหันกลับเข้าหาพระราชวัง ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจ วันนี้ไม่ใช่เพียงแค่วันธรรมดา แต่เป็นวันเริ่มต้นของยุคสมัยใหม่ ยุคที่ราชินีผู้อดทนจะนำพาแผ่นดินสู่ความรุ่งโรจน์ ทุกสายตาจะจารึกชื่อของนางไว้ในประวัติศาสตร์ นางก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างสง่างาม พร้อมเผชิญหน้ากับชะตากรรมใหม่ด้วยความกล้าหาญ ราชินีตัวจริง ผู้ที่อดทนและไม่เคยยอมแพ้ กำลังจะเขียนบทใหม่ของชีวิตและแผ่นดินนี้ด้วยมือของตนเอง เสียงเพลงบรรเลงเบาๆจากห้องโถงลึก ดวงตาของราชินีเปล่งประกายดั่งดวงดาว นางก้าวขึ้นไปยังบัลลังก์ทองคำอย่างมั่นคง ทุกสายตาจับจ้องและเคารพในความยิ่งใหญ่ของนาง วันนี้คือวันที่เราจะสร้างอนาคตใหม่ นางกล่าวด้วยเสียงที่ทรงพลัง ด้วยความอดทนและความกล้าหาญ เราจะฟื้นฟูแผ่นดินนี้ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างแท้จริง เสียงคำสัญญาและคำสรรเสริญก้องกังวานทั่วพระราชวัง ราชินีผู้อดทนผู้ไม่เคยล้มเลิก พร้อมจะเดินหน้าสู่ยุคทองแห่งอาณาจักร และไม่มีสิ่งใดจะหยุดยั้งนางได้อีกต่อไป เสียงประตูบัลลังก์ค่อยๆปิดลงอย่างช้า หาหะ แสงเทียนส่องสว่างอบอุ่นทั่วทั้งห้อง นางนั่งลงอย่างสง่างามบนบัลลังก์ทองคำ พร้อมรับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ในมือ สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างเปิดกว้าง ดวงดาวบนท้องฟ้าส่องประกายสดใส เหมือนเป็นสัญญาณแห่งโชคชะตาใหม่ ที่พร้อมจะนำพาอาณาจักรไปสู่ความรุ่งโรจน์ หัวใจนางเต็มไปด้วยความหวังและความมั่นใจ ว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคใด ราชินีผู้นี้จะไม่ยอมแพ้ และจะปกป้องแผ่นดินนี้ด้วยชีวิตทั้งชีวิตของนาง เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นช้าๆในความเงียบสงัด นางลุกขึ้นจากบัลลังก์ด้วยความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยม ทุกก้าวเท้าเป็นการประกาศถึงความเปลี่ยนแปลง พร้อมจะนำพาแผ่นดินสู่รุ่งอรุณใหม่ ขุนนางและผู้คนในราชสำนักต่างรอคอยคำสั่ง ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังและความศรัทธา นางหันไปมองท้องฟ้าอีกครั้ง พร้อมสัญญาว่าจะไม่ปล่อยให้ความมืดครอบงำแผ่นดินนี้อีกต่อไป ราชินีผู้แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้นแล้ว และบทใหม่ของอาณาจักรกำลังเริ่มต้นขึ้น ด้วยใจที่กล้าหาญและเต็มไปด้วยความอดทน นางจะเขียนตำนานบทนี้ด้วยมือของตนเอง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างบานใหญ่ แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนพื้นหินเย็น นางยืนอยู่บนระเบียงสูงของพระราชวัง มองออกไปยังเมืองที่กำลังตื่นขึ้นในรุ่งเช้า ทุกความทรงจำในอดีต ทั้งความเจ็บปวดและความอดทน กลายเป็นแรงผลักดันในหัวใจ ที่จะพาอาณาจักรไปสู่ยุคใหม่ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้ในสวนพระราชวัง ราวกับเป็นสัญญาณของความหวังและชีวิตใหม่ ราชินีผู้นี้จะไม่หยุดยั้ง และพร้อมที่จะปกป้องแผ่นดินนี้ตลอดไป แสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านม่านผืนบาง อบอุ่นและสดใสเสมือนสัญญาแห่งอนาคตใหม่ นางยิ้มอย่างสงบกับความสำเร็จที่ได้มา หลังจากความอดทนและการต่อสู้ยาวนานสามปี ราชินีผู้เคยถูกลืม ได้กลับมายืนอย่างสง่างามบนบัลลังก์ทองคำ พร้อมด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและเต็มเปี่ยมด้วยความรักต่อแผ่นดิน นางได้ฟื้นฟูอาณาจักรให้กลับมารุ่งเรืองอีกครั้ง เสียงประชาชนร้องเพลงสรรเสริญดังทั่วเมือง และแม้ว่าอนาคตจะยังเต็มไปด้วยความท้าทาย นางมั่นใจว่าความกล้าหาญและความอดทนของนาง จะนำพาแผ่นดินสู่ยุคแห่งสันติภาพและความเจริญรุ่งเรือง ในที่สุด ราชินีตัวจริงได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว ว่าความอดทนและความเชื่อมั่นในหัวใจ สามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมทั้งชีวิตและอาณาจักรได้อย่างแท้จริง บทใหม่ของแผ่นดินนี้ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างงดงามและยิ่งใหญ่ และนางจะครองราชย์อย่างปรีชาสามารถ นำพาแผ่นดินไปสู่ความรุ่งโรจน์นิรันดร์ตลอดไป